ย่าแกงฮ้อนเนาะย่าไม่ได้แกงเย็น มาเด้อพี่น้อง
จำเอา
หึ
จำน้อยๆเอา
ยกมือบ่
ฮ้อนพี่น้อง
พี่น้องกินข้าวกับหยังอยู่บ้าน
เอาไป
พี่น้อง แกง
มาเด้อพี่น้องแกงเห็ด
เห็ด ใส่ฟักทอง
โอ้ยอ้ายมาเป่าให้แน่
แม่งอีหยังกระอยากน้ำได้บ่เนี่ยโอ้เอามื้ออื่นก็ไปส่งแล้วล่ะได้ฟ้าวมาหลายหอยขมคือกันพี่น้องถ้าเฮ็ดเผ็ดเฮาก็กินยาก หอยขมอย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เข้มแกงเห็ดเข้มนี่กินไปจังใดก็บ่แซ่บแกงอันเด้อ
เข็มมาดูบางอย่างของเรื่อยอยู่ หกหนึ่งเจ็ด
ฟักทองแม่แซ่บแซ่บเนื้อแน่นๆโอ้
เป่าก่อนเด้อพี่น้องฮ้อน
เอาอันนี่ออกก่อนบ่ไหว <laughs> ร้อนร้อนร้อน
สั่งเอา
เพราะว่าข่อยบ่อยู่ข่อยไปตลาดเราก็สิเฮ็ดแล้วเราก็สิห่ออยู่แล้วตอนนี้ ก็จะได้กิน
ก็ได้กินดีดอกพี่น้อง
อันเสียหลายมือแล้วนะ โอ้ยกินเร็วพอได้ด้วยพี่น้องยามใดจังสิเย็นแล้วบัดนี้
จ้ะ
กินแล้วพอดีก็เย็นเนาะเป่ากันมาเด้อพี่น้อง
จำเอา
หึ
จำน้อยๆเอา
ยกมือบ่ ฟักทองแม่แซ่บแซ่บเนื้อแน่น
สั่งเอา
เพราะว่าข่อยบ่อยู่ข่อยไปตลาดเราก็สิเฮ็ดแล้วเราก็สิห่ออยู่แล้วตอนนี้ฟักทองแม่แซ่บแซ่บเนื้อแน่นๆ ย่าแกงฮ้อนเนาะย่าไม่ได้แกงเย็น <laughs> อันเสียหลายมือแล้วนะ โอ้ยกินเร็วไปเลยเด้อพี่น้อง โอ้
เป่าก่อนเด้อพี่น้องฮ้อน
เอาอันนี่ออกก่อน บ่ไหว <laughs> ร้อนร้อนร้อน
อือหือเหลี่ยมเหลี่ยมหอดมือ
เอาเขาว่าอ้าว
อืม
ฮ้อนไหมน้อง ก็จะได้กิน
บ่ได้กินดีดอกพี่น้อง
สดย่ำใดก็ฮ้อนย่ำนั่น โอ้ย จะได้กินเบิ้น
อ๋อที่สุด
มากินซุ่มแซวน้ำกันเด้อ ผู้ใดแกงคือแซ่บคือนัวแท้นัว
จับ
เด้อพี่น้องไป ข้าวเหนียวก็ฮ้อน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  ฟักทองแม่แซ่บแซ่บเนื้อแน่นแน่น เป่าปะ ไม่ได้พี่น้องคนน่ะกล้องข้าวเหนียว
อ่า
ยับมาบ่เห็น
มื้อนี้ค่อยสิไปธุระ
เป็นหยังคือว่าติดอ่าง มือเอามือเอ้ย
หอยขมคือกันพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเผ็ดเฮาก็กินยาก หอยขมคือกันพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเผ็ดเฮาก็กินยาก เบิดหม้อเลยเนาะพี่น้อง
ฮ้อน
เป่านี่เด้อ ปักท้องฮ้อนเด้ เบิดหม้อเลยเนาะพี่น้อง
ฮ้อน
เป่านี่เด้อ ปักท้องฮ้อนเด้ ฟักทองแม่แซ่บแซ่บเนื้อแน่นแน่น หอยขมคือกันพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเผ็ดเฮาก็กินยาก เป่าปะ ไม่ได้พี่น้องคนน่ะกล้องข้าวเหนียว
อ่า
แม่งอีหยังก็อยากนำได้บ่นี่โอ้เอามื้ออื่นก็ไปส่งแล้วล่ะได้ฟ้าวมาหลาย ย่าแกงฮ้อนเนาะย่าไม่ได้แกงเย็น
ยับมาบ่เห็น
มื้อนี้ข้อยสิไปธุระ
เป็นหยังคือว่าติดอ่าง มือเอามันเอ้ย
อัน อันเซ่หลายมือแล้วนะ โอ้ยกินเร็วไปเลยเด้อพี่น้อง เออ
เข็มดูบักใหญ่ก่อนเลย 6 1 7
ก็อยากคุยเนาะ
ฮ้อนอีหลีเด้พี่น้อง
คุยแล้วแซ่บ 4-5 โมงแลง เบิดหม้อเลยเนาะพี่น้อง
ฮ้อน
เป่านี่เด้อ ฟักทองฮ้อนเด้ อันนี้ลูกไผ่มากินเฮือนยา
มื้อนี้ลูกไผ่มากินเฮียนยา ไปธุระมื้อนี้ ไปธุระ ฮ้อนพี่น้อง
พี่น้องกินข้าวกับหยัง อยู่บ้าน แม่งอีหยังก็อยากนำได้บ่นี่ โอ้ เอา มื้ออื่นก็ไปส่งแล้วล่ะ ได้ฟ้าวมาหลาย แกงร้อนเด้อพี่น้อง บ่แม่นแกงเย็น โอ้ย ร้อนอีหลี
โอ้ย อ้ายมาเป่าให้แน่
มากินซุ่มแซวนำกัน ฟักทองแม่แซ่บๆ เนื้อแน่นๆ
โอ้ย อ้ายมาเป่าให้แน่
สดยามใดก็ฮ้อนยามนั้น โอ้ย สิได้กินบ่นี่
โอ้ย อ้ายมาเป่าให้แน่ ฮ้อนพี่น้อง
พี่น้องกินข้าวกับหยัง อยู่บ้าน แม่งอีหยังก็อยากนำได้บัดนี้โอ้เอามื้ออื่นก็ไปส่งแล้วล่ะได้ฟ้าวมาหลาย
เอาไป
พี่น้อง แกงเห็ด
มาเด้อพี่น้องแกงเห็ด
ใส่ฟักทอง ได้จ้ำเอาเยอะพี่น้อง เขาเนี้ยเขา <laughs> เบื่อเหนียวเหนียวเท่าไหร่ ฮ้อนด้วยกัน ได้จ้ำเอาสดไปหอยขมจะให้เผ็ด แกงเห็ดจะให้เข้มแกงเห็ดเข้มกินไปจังได ก็บ่แซ่บ แกงอัน ผู้ใดแกงคือแซ่บคือนัวแท้นัว
จับ
เด้อพี่น้องไป ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆฮ้อนๆ <laughs> อันเสียหลายมือแล้วนะ โอ้ยกินเร็วไปเลยเด้อพี่น้อง ก็อยากคุยเนาะ
ฮ้อนอีหลีเด้อพี่น้อง
คุยแล้วแซ่บ 4-5 โมงแลง เราโบราณว่า แกง
เอาไป
พี่น้อง แกง